มารีวิวแบบเร็วๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะวันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่นะคะบนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนนะคะใครผ่านไปผ่านมาแถวชลบุรีอยากมีรถสักคันหนึ่งแวะเข้ามาได้นะคะที่เต็นท์ของเรานะคะเรามีบริการ ดูแลให้ครบจบทุกอย่างจริงๆนะคะออกรถเพียง999 บาทส่วนใครที่อยู่ต่างจังหวัดเราทำยังไงนะคะต่างจังหวัดไม่ว่าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะคะเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยนะจ๊ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะส่วนใครที่เข้ามาแล้วนะคะดูคลิปนี้นะคะเข้ามาเป็นสมาชิกกันเลยค่ะก็ Subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเรามีรถคุณภาพดีคุณภาพพรีเมียมนะคะคัดมาให้แบบจริงใจตรงนี้นะคะมอบให้กันนะคะวันนี้ค่ะขออนุญาตพาดูรถนะคะอีกหนึ่งคันนะจ๊ะตอนนี้อยู่ในรถแล้วนะคะเป็นเจ้า Mazda 3 Spirit นะคะเกียร์ออโต้ รถปี 2009 แต่แบบ ดูความฉ่ำของตัวรถสิคะ ให้ดูก่อน คือรถสะอาดสะอ้านมาก นี่รถเข้าใหม่นะคะเนี่ย แล้วจะบอกว่าคันนี้พิเศษสุดๆเลยดูดี เป็นรถปี 2009 นะไมล์วิ่งไปแค่ 160,000 ทุกคนนะจ๊ะรถบ้านเดิมแท้เลยนะคะเป็นอีกหนึ่งคันที่ลูกค้าพลอยนะเข้ามาเทิร์นรถเอาไว้นะจ๊ะเพื่ออยากได้รุ่นใหญ่ขึ้นนะคะคันนี้ก็ตกเป็นสิทธิ์ของพวกเราแล้วนะจ๊ะอยากได้ก็รีบจองอ่ะเดี๋ยวพลอยจะรีวิวให้ดูกันทุกจุดเลยพวงมาลัยนะคะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะปรับโหมด mute เสียงได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะปรับเสียงขึ้นเสียงลงนะคะ ปรับ channel ได้นะคะเราอยากฟัง FM ไหม ฟัง FM นะคะแล้วก็ปรับเสียงขึ้นได้นะคะจะมี นี่ค่ะ จอแสดงผลตรงนี้ให้นะคะเป็นโทนสีแดงแบบนี้นะคะด้านบนก็จะมีช่องแอร์ให้แบบนี้เลยนะจ๊ะ โอเคนะคะ นี่ก็จะสามารถนะคะเสียบแผ่น CD ได้นะคะ FM AM นะคะได้หมดเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นช่อง ในโซนของแอร์นะคะปรับแรงลมทิศทางลมอุณหภูมิได้หมดเลยนะจ๊ะก็จะเปิดแอร์เย็นฉ่ำๆตรงนี้นะคะ แอร์เย็นฉ่ำแหละนะคะถ้าพออยากอยู่ในรถทุกคน <laughs> นี่นะคะที่เกียร์บุรี เกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นที่ช่องใส่เหรียญนะคะที่วางแก้วนะคะดีไซน์มาแบบสวยๆเลยนะคะมีฝาปิดให้ด้วยนะคะที่พักแขนนะคะ เปิดขึ้นมานะคะก็จะเจอกล่องลึกตรงนี้นะคะเปิดไปอีกชั้นหนึ่งก็จะเจอ หลุมตื้นๆเป็นถาดนั่นเองนะคะใส่ของได้กระจุกกระจิกนะคะ มาดูกันนะคะนี่นะคะให้ดูเก๊ะของเขาว่าตั้งแต่พอรีวิวรถมาไม่เคยเจอแบบ เก๊ะรถฝั่งซ้ายที่แบบลึกใส่หนังสือได้ทั้งเล่มเลยนะทุกคน ใส่ของได้เยอะมาก ใส่ลงไปได้ลึกลงไปเลยนะคะทุกคน ก็ Book service ติดรถไว้ให้ เป็นรถเข้าศูนย์เช็คระยะกันมาตลอดนะคะ ภาษีพรบเราต่อให้ คือคันนี้แบบ เดิมจริงๆ เดิมสุดเลยนะคะ อันนี้เป็นไฟหน้าเก๋งของเขานะคะ เปิดได้ซ้ายและขวา ม่านบังแดดของเขานี่กระจกคือ ใหญ่มาก คือมันไม่ได้มีฝั่งเดียวนะทุกคน มีให้สองฝั่งเลยนะคะ แบบนี้ คือลมแรงมากไม่แน่ใจว่าลมเข้าไมค์หรือเปล่า เดี๋ยวคอยปรับนิดนึงทุกคน โอเคนะคะ ก็เป็นรถบ้านอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับเจ้า Mazda 3 Spirit นะคะเกียร์ออโต้รถปี 2009 นะคะ จะบอกว่าคันนี้นะ ใครที่มีรายได้ หมื่นต้นๆนะคะ ก็สามารถออกคันนี้คนเดียวได้เลยนะคะ เพราะผ่อนตลอดสัญญานะคะ สูงสุดได้ถึง 6 ปีนะคะ ที่ 4,199 บาท หรือคันนี้จบสดได้ที่ 199,000 บาทนะคะ รถสภาพดีมากทุกคน ภายในเป็นสีเบจเบาะหนังนะคะ หลังคาสะอาดสะอ้าน เดี๋ยวพลอยพาไปดูด้านนอกกันนะคะ คันนี้จะเป็นรถสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ล้อเดิมศูนย์นะคะ ยางใหม่ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ นี่เลยค่ะ สวยไหมทุกคน ด้านหลังเขามีอะไรมาให้บ้างไปดูกัน นี่นะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้นะคะ ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ แล้วก็นี่ ไฟกลมๆ สวยๆนะคะ ตามสไตล์ของ Mazda 3 นะคะ เป็นรถ 4 ประตู ที่มีห้องสัมภาระตรงนั้นกว้างมากนะคะ อุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่นะคะพลอยใส่ไว้ให้ครบแล้ว ถ้าอยากออกรถนะคะ แอดไลน์มาได้เลย หรือว่าโทรหากันได้เลยนะคะ เรามีแอดมินคอยรับสาย 24 ชั่วโมง ยังไงฝากกันไว้ด้วยนะคะสำหรับรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมแบบนี้นะคะ ที่ช่องนี้เลยค่ะที่ PS Auto บ้านสวนค่ะ สวัสดีค่ะ